โคตรพีมหากาพย์นนฉีนอนไม่ได้เทพขนาดนั้นเนาะ
ปอลอช่วงนี้ในกลุ่มเฟซให้แบบฉีแก้ทางตัวนั้นตัวนี้เยอะแยะใจเย็น
ขอให้สี่ทันขอโอ้โหสี่ทันพอดีสวัสดีค่ะคุณพี่ทั้งสองสนใจไปเที่ยวกับหนูไหมคะ
ใจเย็นดิไปกินไหนก็ดีวะเพื่อน ไปตรงนั้นชาบูไอ้
ล่างๆนี่จะมีต้นงิ้วเยอะเลยเนาะ
แม่งเอ้ยชาบูกูไม่ได้ไปกินซะแล้ว
ฮะมังกรเล็กเพิ่งตายจิตสัมผัสจิตสัมผัสมากเลยไม่โดนอะไรเลย <laughs> เขิน
ลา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 
รอบนี้โดนชัวร์พอดักพุ่มสวัสดีค่ะลิงจ๋ารู้จักสไลด์ดักน้ำปะคะ
ไปแล้วเว้ย สไลด์ดักหน้าไปรู้จักแต่สไลด์นำเสนองานมั่งสั่งเยอะชิหายเลยจานน่ะสงสัยกลัวเราว่าง
ตาวิเศษเห็นนะสวัสดีค่ะสานิทค่ะเป็นไงคะสานิทที่ไม่มีตีก็เหมือนหนูไม่มีขาละค่ะเรียบร้อยไงได้เฮ้ยอะไรผ่านหน้าวะเนี่ย
เนียนโอ้โหไม่เนียนเลยพี่ ผมไม่เนียนเตะแล้วพี่ แมว ดึงวิญญาณ
ฮะ
ดึงวิญญาณ
ดึงวิญญาณอะไรอะ
ดึงวิญญาณเฮ้ยเจ๊จ๋า
ได้ยินอะไรอ๋อนี่ไงต้นตอของเสียงสวัสดีค่ะ
กูไม่ดึงแล้ววิญญาณวิญญาณกูเนี่ยแหละจะออกจากร่าง
สวัสดีค่ะนี่ไง
อย่า
นี่ไง สนใจดึงวิญญาณหนูไหมคะ
กูดึงวิญญาณตัวเองกลับร่างก่อนเลยโอ้คลิป
ตีคลิป นั่นแหละตีคลิปสวยหรูสวัสดีค่ะลิงค่ะ
คลิป เดี๋ยว โอ้ย
เรียบร้อย
มาไงกูก็นึกว่าเล่นเกมผี
อ้าวไงสวัสดีค่ะลิงเจอกันอีกแล้วเนาะนี่บัฟฟ้าทีมเขาไม่มีใครเห็นเขาขอแล้วกัน
มึงอีกแล้ว
เดี๋ยวนะบัฟฟ้ากูหายไปไหนเนี่ยอุตตานี่มันก็ late game แล้ว
ฮะ
ขอเก็บ carry ก่อนเลยละกันค่ะนี่ไงหูไม่ตายด้วยเลิศ bye
ผมไม่ใช่ carry ผมคือ mage
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โทษทีทำน้ำหก
จังหวะนี้ก็ตีบ้านสิคะเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนเราเข้าไปตายกัน4ตัวแล้ว ทำไงดีนะทำไงดีนะหน้าด้านหน้าด้านหน้าโดนจึกนึก <laughs> แล้วก็ชนะแบบสวยงามค่ะ ก็ตามที่เห็นเลยนะว่าฉี่มันไม่ได้เก่งเลิศ perfect อะไรขนาดนั้นถ้าจังหวะมันไม่ได้จริงๆก็คือไม่ได้แล้วก็มันไม่ใช่ตัวละครที่แก้ทางแบบทุกตัวอะไรขนาดนั้นจริงๆฉีเจอฟอร์เรนเนี่ยฉีก็สู้ไม่ไหวนะเอาจริงๆเจออันเลนอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวเจอเวเลนี่ไม่ต้องพูดถึงแทบยืนไม่ได้เนี่ยเอาตรงๆนะฉีมันก็คือฮีโร่ธรรมดาที่ขึ้นอยู่กับผู้เล่นมันไม่ได้มีตัวแก้ทางเด่นชัดเหมือนมีหน้ากับลาวิวอะไรขนาดนั้นเนาะแล้วแต่สถานการณ์แล้วก็คนเล่นด้วยจ้า